ครับวันนี้ผมจะเอารถตัดหญ้าผมมาลองลาก รถไถดูนะครับเสือมด้วยเพราะว่า ผมไม่มีชุดสาลี่ลาก ไม่ได้ทำชุดสาลี่ยังไม่ได้ทำนะครับก็ไม่รู้จะ เอารถนี้มาลองก่อนนะครับอันนี้ รถอยู่ในเกียร์ว่างนะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับไม่ได้เกียร์ออโต้นะครับรถไถนะครับ ฟอร์ด6610ครับเดี๋ยวผมจะ ลองลากดูนะครับว่ามันจะขยับได้ไหมนะครับขยับรถได้ไหม นะครับ โอเคครับ ที่ต้องสตาร์ทรถไว้เพราะแบตเตอรี่มันไม่ค่อยดีนะครับมันต้องกระตุกสตาร์ท แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างครับ อันนี้เราจะวิ่งในอีกแนวนึงนะครับ แต่ว่าถ้าความเร็วมันขึ้นไปได้แล้วเนี่ยมันไปด้วยแรงเฉื่อยครับ มันไปด้วยแรงเฉื่อยที่ผมต้องรีบขึ้นไปกระตุกนะครับ ขึ้นไปเบรกนะครับ ที่มันฟรีเพราะรถมันเบานะครับ รถเบาลากรถหนักนะครับ มันก็จะฟรีอย่างนี้แหละครับรถเบาลากรถหนักครับ